หน้าหนาวเป็นรังแคกันหรือเปล่าคะ บอกเลยว่านะคะ น้องแชมพูสมุนไพร โฟร์ วาย แอล Thailand นะคะ สูตรใบหมี่สูตรนี้เนี่ยดูส่วนผสมซะก่อน เก้า ชนิดเลยนะคะอ่ามีส่วนผสมของน้ำผึ้งเอยขิงเอยอัญชันเอยใบหย่านางเองตะไคร้เองน้ำมันมะพร้าวเอยโอ้โหแบบอัดแน่นค่ะ เก้า ชนิด ประสิทธิภาพของแชมพูชุดนี้สำหรับใครก็ตามที่เป็นรังแค เป็นรังแคและหนังศีรษะมันแห้งโดยเฉพาะอย่างยิ่งหน้าหนาวอย่างตอนนี้ใช่ไหมคะ เกิดอาการผมมาร่วง ผมบาง มันลดร่วงได้ มันเร่งงอกได้ มันขจัดรังแคได้ และพิเศษสุดๆเลยสำหรับใครก็ตามที่มีลูกหลานที่ไปโรงเรียนแล้วเป็นเหาอะโดยเฉพาะเด็กผู้หญิงผมยาว ตัวนี้สูตรใบหมี่เนี่ยเหาเขาไม่ชอบกลิ่นใบหมี่ค่ะเขารู้สึกว่ามันเหม็นนะเราเอาไปสระแล้วก็หมักไว้ให้เด็กๆอะค่ะสามครั้งเหาสลบเหาตายหมดเขาไม่เรียกตายมันสลบแล้วเราก็หวีเอาหวีเสนียดค่ะหวีออกมาโอ้โหแบบ เขาเรียกอะไรดี สูตรนี้นะคะเหมาะมากๆสำหรับคนที่มีหนังศีรษะอ่าบอบบางหนังศีรษะแห้งหนังศีรษะแบบเด็กอย่างเงี้ยค่ะเหมาะมากสำหรับเด็กใช้ประมาณเด็กประมาณสามขวบใช้ได้นะคะ สองสาม ขวบใช้ได้เลยประมาณสองขวบขึ้นแล้วกันนะคะใช้ได้เลยแล้วก็อ่ามีอิทธิฤทธิ์มากในการฆ่าเหานะคะทำให้เหาแบบออกสลบแล้วเราหวีออกมาได้ง่ายๆสามครั้งเหาหายลดร่วงเร่งงอกสำหรับใครก็ก็ตามที่มีปัญหาผมบางหัวล้านแล้วก็หนังศีรษะแห้งนะคะตัวนี้ใช้ได้เลยนะคะแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดคือเขาจะทำให้คนที่เป็นแบบรังแคเป็นสะเก็ดเป็นแผ่นๆนะคะเออที่มันลอกออกมาตอนหน้าหนาวปกติหน้าหน้าหน้าอื่นเราก็ไม่ค่อยเป็นเนาะรังแคแต่ว่าหน้าหนาวหนังศีรษะมันแห้งอะไรอย่างเงี้ยใช้ตัวนี้เลยนะคะสี่ร้อยเก้าสิบบาทบิ๊กเบิ้มสี่ร้อยมิลลิลิตร สองขวดขวดละสี่ร้อยมิลลิลิตร แปดร้อยมิลลิลิตรนะคะสี่ร้อยเก้าสิบบาทนะคะสั่งซื้อตอนนี้นะคะ